True Digital Park จัดแคมเปญ Follow Your Dreams ชวนวัยรุ่นมาตามฝันสู่หนทางการเป็น YouTuber พร้อมร่วม workshop กับ Bearhug เต็มอิ่มกับกิจกรรม workshop และเคล็ดลับจากประสบการณ์ตรงของกานต์และซารต์ ถอดรหัสความสำเร็จของ Bearhug กับการเป็น YouTuber อาชีพคนรุ่นใหม่ เรียนรู้ทุกเทคนิคแบบไม่มีกั๊ก ความสนุกไม่จบเพียงเท่านี้ True Digital Park ยังมอบสิทธิพิเศษสำหรับนักเรียนนักศึกษา มาสานฝันให้เป็นจริงกันต่อที่ True Digital Park รับสิทธิ์นั่งฟรีที่ Co-working Space สมัครเลยผ่านทาง ไลน์ Official Account ของ True Digital Park และพิมพ์ เอส ที ยู สองศูนย์สองสอง